โกเรจินดี สารสกัดจาก9พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ช่วยบำรุง เสริม ซ่อม สร้างสุขภาพให้แข็งแรง ชะลอความชรา และห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ พร้อมทั้งดูแลสุขภาพและผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สดใส ราวกับคืนชีวิตใหม่ที่สดใส และดียิ่งกว่าเดิม โกเรจินดี ประกอบด้วย สารสกัดมาตรฐานโสม ซึ่งเป็นราชาแห่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นอะแดปโทเจน มีหยินแพเน็กซาไดออน ช่วยให้ผ่อนคลาย สงบ และมีหยางแพเน็กซาไทออน ช่วยออกฤทธิ์กระตุ้นทำให้กระปรี้กระเปร่า สารสกัดจากเห็ดหลินจือ จากเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง มีสารโพลีแซคคาไรด์มากที่สุด เป็นยาอายุวัฒนะที่ช่วยบำรุงร่างกายและต้านมะเร็ง นมผึ้งอุดมไปด้วยกรดอะมิโน สารอาหาร แร่ธาตุ และวิตามิน B A C D มีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย และต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีสารโอลิโกเมริกโปรแอนโทไซยานิดิน หรือ OPC ซึ่งเป็น super antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูง เทียบเท่ากับวิตามินซี 20 เท่า และวิตามิน E 50 เท่า สารสกัดจากเปลือกสนที่มีสารพิกโนจินอลเทียบเท่าวิตามิน E 15 ถึง 25 เท่า ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวขาวใสอมชมพู แอลซิสเตอีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนให้กับร่างกาย ส่งผลให้ผิวขาว สวย ใส เรียบเนียน เปล่งปลั่ง แคลเซียมเอสคอร์เบตให้วิตามินซีและแคลเซียม ซึ่งเป็นวิตามินซีที่เป็นกลางกับกระเพาะอาหาร ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและตัวยาเข้าสู่ร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ถังเช่ามีสารที่ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เช่นลดการเกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆ เบต้ากลูแคนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ช่วยการฆ่าเซลล์มะเร็ง และเพิ่มการฟื้นตัวของเนื้อเยื่อในร่างกายที่เสียหาย และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด เพราะด้วยโกเรจินดีได้คิดค้นจากผู้เชี่ยวชาญหลากหลายแขนง เป็นการรวบรวมศาสตร์ตะวันตกและตะวันออก จนได้สูตรตำรับที่สมดุลและลงตัว และรับรองคุณภาพและมาตรฐานจากคณะกรรมการอาหารและยา ทำให้โกเรจินดีเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสูง ใหม่ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ดีกว่าและมากกว่าทุกผลิตภัณฑ์ในปัจจุบัน
จากประสบการณ์ 40 กว่าปีที่ผมอยู่ในวงการยาและอาหารเสริมมา ทำให้ผมคิดว่าควรจะทำยังไง ให้สามารถจะมีอาหารเสริม สำหรับคนไทยจากประสบการณ์ที่เห็น งานพัฒนาวิธีรักษาและเสริมสุขภาพของคนไทยมา เราก็คิดค้นอาหารเสริมที่ดีที่สุด ก็เป็นที่มาที่ไปของ คอลลาเจนดี
นอกเหนือคุณสมบัติที่ดียิ่งของสารสกัดจาก9พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติแล้ว จากปริมาณผู้ใช้จริงที่กล้ายืนยันว่าดีจริง เห็นผลจริง ทำให้โกเรจินดีเป็นที่ต้องการของประชาชนมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ คือคำยืนยันจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โกเรจินดี ที่ใช้แล้ว ดีจริง เห็นผลจริง ตั้งแต่เม็ดแรกและไม่มีผลข้างเคียง จึงทำให้ผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ได้อย่างมั่นใจแล้วต้องบอกต่อ ด้วยสูตรตำรับนี้ทำให้โกเรจินดี มีคุณสมบัติการันตีเพื่อสุขภาพที่ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย โดยปรับให้ตื่นเช้าได้อย่างสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ไม่อ่อนเพลีย หรือปรับให้หลับได้สนิทตลอดคืน ช่วยคลายความเครียด ไมเกรน เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ ปรับระบบอูจาง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ไต ให้สมบูรณ์แข็งแรง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และปลอดภัยจากสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย ลดอาการผื่นแพ้ โรคผิวหนังต่างๆ ปรับระบบสืบพันธุ์ ปรับฮอร์โมน และให้มีสมรรถภาพทางเพศที่ดี ช่วยบำรุงตับและขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ปรับระบบการไหลเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ช่วยต่อต้านการเกิดโรคมะเร็ง ความดัน หัวใจ เบาหวาน ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมสร้างคอลลาเจน ให้ผิวขาว ใส อมชมพู เปล่งปลั่ง ลดจุดด่างดำ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์ในผลิตภัณฑ์โกเรจินดีเท่านั้น